ฟังกันให้ดี ผมจะเล่าให้ฟัง ฟังกันให้ดีก็ผมไม่อยากจะเสียงดังฟังกันให้ดี เรื่องนี้ผมจริงจังฟังดูสักครั้งถ้าไม่ฟังจะเสียใจ ไปกันเลย
แชปเตอร์ยังเตะได้รุนแรงและ เพชรจ้าเจ้าสมุทรก็มาด้วยท่าทุ่มสวยๆเช่นกัน ให้คะแนนไม่ถูกเลยกรรมการ เพชรจ้าเจ้าสมุทรฮุกด้วยเข่าและ side control ไว้ แชปเตอร์พยายาม แกลำได้ไหมจะพลิกได้ไหม ก็พยายามอย่าจับ head guard ของอีกฝ่ายนะครับ
อย่าจับ head guard นะ
ได้โปรด แล้วก็อย่าลืมนะครับใส่ฟันยางเอาไว้จะได้เป็นภาระของลูกหลาน
ไปรับไป ต่อไปดิ
ใส่ฟันยางนะครับจะได้เป็นภาระของลูกหลาน
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
หยุด หยุด
ฟันใหญ่เป็นรถ คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวเลยเดอะไลออนปะทะดอนอยู่นี่แล้วใช่ไหมเดอะไลออนเมื่อกี้เห็นแถวนี้แล้วดอนอยู่ไหนครับดอนนักสู้ดอน ดอน นักสู้ดอนดิโอเอ็น ไม่อยู่ปรับแพ้นะจ๊ะ โอกาสครั้งที่3นะครับนักสู้ดอนมารายงานตัวด่วนไม่ใช่ครั้งที่3ครั้งที่5แล้วมั้ง และอย่าลืมนะครับ Mixed Martial Arts คือกีฬา เราเล่นกันอย่างมีน้ำใจเสมอ มันอาจจะดูรุนแรงแต่นี่คือการต่อสู้
ไม่เอาอย่าเล่น
takedown ได้อีกแล้วครับจ้าเจ้าสมุทร
ไม่ได้ไม่ได้ ทุบ
นะอย่าอยู่เฉยนะ
แชปเตอร์จะพลิกขึ้นมาได้ไหม
ทุบดิทุบได้ทุบดิ
จ้าเจ้าสมุทรพยายามทุบ side control ครับที่เขา อย่าเข่าหัวนะจ๊ะอย่าต่อยหลังหัวด้วย อย่าจับ head guard ด้วย การมีกติกาทำให้มันเป็นกีฬานะครับแล้วเราก็ควรจะเคารพกฎกติกา การรักษากฎนะครับทำให้เราดูดี ใช่ไหมครับชนพัฒน์ครับการเราควรรักษากฎใช่ไหมครับ ครับ ชนพัฒน์ก็เลยบอกว่ากดเอาไว้แบบนี้นะครับอ้าวไฟดับครับไม่เป็นไรครับใครก็ได้ดูแลดูปลั๊กไฟตรงนั้นนะครับปลั๊กหลุดหรือเปล่า เจ้าสมุทรทุบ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  ส่วน Chapter ก็พยายามกอดเอาไว้ยังทำอะไรกันไม่ได้ทั้งคู่ คะแนนเทไปทางจ้าเต็มๆ มารายงานตัวด้วยนะครับ โอเคครับ อ้าวล้มไปแล้วครับแชปเตอร์แล้วก็จ้าซับพยายามดันให้ลงไป
ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนล็อกแล้วเข้าไปเข้าห้องนี้ครับเข้าไปดิ แยกไปแยกข้างไป เอาดักดัก
Chapter พยายามอุ้มบ้าขึ้นมา แต่ไม่หลุด
ต่อยไปเรื่อย
เพราะอุ้มป้าแล้วพยายามกอดคอเขาไว้จะหลุดได้ยังไง
ต่อยไปเรื่อยต่อยไปเรื่อย
ยืนได้ครับ และ Chapter ไม่กล้าลงไม่เล่นนอนต่อแน่นอนเท่าที่ดู Chapter เตะสวยๆและ เพชรจ้าพยายาม ได้ขาแล้วก็ ได้ side control อีกแล้ว Chapter ยังแก้ด้วยการพยายามกอดเอาไว้โดนทุบ
ล็อกไว้ก่อน ขากันไว้ให้โดนคอ ล็อกไว้ก่อน แขนเกี่ยวขาเกี่ยวไว้นั่นแหละ แขนขาขวาไปได้แล้วอย่างขาขวาขาขวา
อีก10 วินาที หมดเวลา
เป็นสาวเป็นลาว ต้องรักนวลสงวนตัว